สวัสดีครับเพื่อนๆซีเซิร์ฟเวอร์ทุกคนนะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ในที่สุดสิ่งที่เพื่อนๆโหยหากันมันก็จะเข้าซีเซิร์ฟเวอร์แล้วนะ นั่นก็คือ Void Realm นะครับหรือ เอ็ม วี พี Gameplay ใหม่นั่นเองนะครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะไปพูดคุยในรายละเอียดทั้งหมดกันนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปติดตามพร้อมกันเลยนะ สวัสดีครับก่อนที่เราจะไปดูรายละเอียดทั้งหมดของ Void Realm นะครับ เราจะต้องมาทำ quest กันก่อนนะ การทำ quest นะครับเพื่อปลดล็อกของสำคัญนะครับ นั่นก็คือสมุด ข้อมูล ต่างๆนะครับของ เอ็ม วี พี ในแผนที่ Void Realm นะครับ ผู้เล่นจำเป็นจะต้องมีเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับ ถึงจะสามารถทำภารกิจ ปลดล็อก สมุดข้อมูลบอส เอ็ม วี พี ในแผนที่ Void Realm ได้นะครับ นะ เมื่อเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบห้าแล้วนะครับ เราก็ดู quest นะครับมันจะเป็น quest สีเขียวนะเนี่ยนะครับที่อยู่ด้านขวาของจอนะครับที่ผมคลิกอยู่เนี่ย มันจะเป็นภารกิจ quest นะครับในการปลดล็อกสมุดนะครับ ถ้ามันไม่ขึ้นนะครับอันนี้ก็บอกไว้ก่อนนะถ้าเกิดว่าภารกิจมันไม่ขึ้นนะครับ เพื่อนๆก็ต้องกดแท็บสามแท็บมาดูใน ชุด quest ที่เป็นสีเขียวนะครับลองไล่ๆหาดูนะครับที่เป็น quest Void Realm นะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำ quest กันเลยนะครับ เราก็วิ่งไปตาม quest นะครับ การทำ quest ก็ง่ายๆนะไม่ได้ยากเลยนะ ก็เริ่มต้นจากฟอนเทล่านะครับแล้วก็ไปดุยๆๆนะ ครับเราก็จะมาเจอ ทาง warp หลังโบสถ์นะครับหลังโบสถ์พันเทล่าก็กดเข้าไปนะ กดทำภารกิจ และจากนั้นเราก็จะไปไหนก็ไม่รู้นะครับ อ่าเราก็มาโผล่ที่แผนที่ Void Realm แล้วนะ นะครับเราก็ทำภารกิจต่อเนื่องเลย ก็กดที่ quest อีกเช่นกันนะครับกดคุยกับ เอ็น พี ซี นะ นี่คุยแล้วเราก็จะได้รับสมุดมาหนึ่งเล่มนะครับ เราก็กดรับสมุดนะครับ กดแล้วนะ เราก็ไปทำภารกิจต่อนะครับ อันที่จริงอ่ะกดรับสมุดเราก็ได้มาแล้วแหละนะครับสมุดข้อมูลภารกิจ ข้อมูลของบอสใน Void Realm ทั้งหมดนะครับเนี่ย แค่กดรับสมุดก็เสร็จแล้วนะ แต่ว่ามันมีภารกิจต่อเราก็ต้องทำให้เสร็จนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการแนะนำนะครับ นะการแนะนำในการ เก็บ buff นะครับเก็บ buff จากกล่อง เอ่อกล่องสมบัตินะครับ ก็ เราก็ต้องตี Elite Monster นะครับ เมื่อกำจัด Elite Monster แล้วก็ Monster ทั่วไปครบถ้วนแล้วนะครับตัวกล่องสมบัติก็จะถูกปลดล็อกออกนะครับ จากนั้นเราก็ เปิดกล่องสมบัตินะครับนี่เปิดขึ้นมามันก็จะมีรายละเอียดบัฟให้นะครับ มันก็จะมีสุ่มให้เรานะครับในกล่องสมบัติทั่วๆไปตามแผนที่ Void Realm นะครับ มันก็จะมีทั้งกำหนดระยะเวลากำหนดจำนวนครั้งนะครับก็ลองเลือกดูแล้วกันนะ อันนี้ผมก็เลือก สั้นๆนะครับอ่า นี่เลือกบัฟมาแล้วนะครับ เราก็กลับมาคุยกับ เอ็น พี ซี เหมือนเดิม จากนั้นก็ไปต่อนะครับยังไม่เสร็จก็ยังจะมีสอน ในการเล่นภารกิจใน Void Realm นะครับ อ้าวแต่ว่ารู้สึกว่าแผนที่นี้มีใครเปิดบอสแล้ววะ อ่ะ ก็บอกง่ายๆนะครับก็ทำภารกิจให้เสร็จสิ้นนะครับมันก็จะสอนรายละเอียดวิธีการเล่นต่างๆใน Void Realm นะครับเมื่อเสร็จภารกิจแล้วเราก็ จะสามารถ ลุยบอสใน Void Realm ได้อย่างสบายใจนะครับ หลังจากเราทำภารกิจปลดล็อกตัวสมุด เรียบร้อยแล้วนะครับก็อย่างที่บอกเราก็ ตีบอสใน Void Realm ได้อย่างสบายใจละนะแต่ทีนี้ เราก็ต้องมารู้ก่อนนะว่าในรายละเอียดการเล่นใน Void Realm นะครับกับบอส เอ็ม วี พี เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะเดี๋ยวเรามา เอ่อทำความรู้จักกับมันนะครับ ก่อนที่เราจะไปตีบอส เอ็ม วี พี ใน Void Realms นะครับเราก็มาทำความรู้จักกับวิธีการเล่นของมันก่อนละกันนะครับ ลำดับแรก การตีบอส การกำจัดบอส เอ็ม วี พี ทั้งหลายนะครับ หรือแม้แต่ปาร์ตี้ที่อยู่ในตี้กำจัดบอสนะครับ จะต้องใช้ Combat Time ที่เป็นเวลาสีเขียวหรือ Instant Dungeon Time ที่เป็นเวลาสีม่วงเวลาใดเวลาหนึ่ง หกสิบนาทีนะครับ ถ้าไม่มีเวลาหกสิบนาทีนี้ นะครับ เพื่อนๆก็จะไม่สามารถ ทำ damage กับ เอ็ม วี พี ได้นะครับ ดังนั้นก็ต้องสะสมเวลากันไว้นะครับ นะ สองนะครับการสวิตช์เปลี่ยน Channel นะ การสวิตช์เปลี่ยน Channel นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะตีบอสได้หรือไม่ เมื่อกี้ผมผม switch channel จากสองมาหนึ่งนะครับ การ switch channel นะครับเพื่อนๆก็จะไม่สามารถตีบอสได้นะครับ นะจะต้องรอเวลาตามกำหนดมาตรฐานของเกมนะครับ ว่าจะต้องรอกี่นาทีนะครับ อันนี้ผมก็สวิตช์จากสองมาหนึ่งนะครับก็ไม่สามารถสร้าง damage กับบอสได้เช่นกัน ต่อมานะครับกติกาการล่าบอส เอ็ม วี พี ใน Void Realms นะครับก็ยังอ้างอิงตามกติกาเดิมทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็น damage สูงที่สุด ไม่ว่าจะเป็นล่าบอสหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับก็อ้างอิงตามกติกาเดิมนะสำหรับคนที่จะได้ เอ็ม วี พี ในกรณีเกิดการตะลุมบอล บอสกันนะครับ ก็ต้องขอบอกว่าใน Void Realms นี่ตะลุมบอลบอสง่ายมากๆง่ายโคตรๆนะครับบอกตรงๆนะ โปรดระวังกันไว้ด้วยนะ ต่อมานะครับก็เรื่อง buff นะเรื่อง buff ก็ง่ายๆนะครับเพื่อนๆก็สามารถกำจัด Elite Monster เนี่ยกำจัด Elite Monster เสร็จก็เปิดกล่องสมบัติสุ่ม buff ขึ้นมานะครับ การสะสม buff นั้น นะมันไม่มีข้อจำกัดนะครับว่าต้องสะสมเท่าไหร่นะครับมันไม่มีกำหนดนะคือเราอยากจะสะสมเท่าไหร่ก็สะสมได้นะครับเพราะว่ามันไม่มี limit เมื่อได้รับมาแล้วได้รับมาแล้วนะครับได้รับ buff มาแล้วตัวรายละเอียด buff ก็จะขึ้นหน้านี้นะครับในหน้าที่สองนะ เราก็สามารถตรวจสอบดูได้นะครับว่าเวลาเหลือเท่าไหร่การใช้งานเหลือเท่าไหร่นะครับ ต่อมานะครับเป็นส่วนสำคัญเลยนะสิ่งที่เพื่อนๆก็ต้องรู้นะครับคือ ระยะเวลาการเกิดของบอส เอ็ม วี พี นะครับก็คือสามสิบนาทีนะในแผนที่ Void Realm เท่านั้นนะ เมื่อครบสามสิบนาทีบอสก็จะเกิดมันก็จะหมุนเวียนอย่างนี้นะครับทุกตัวนะสามสิบนาทีเกิดสามสิบนาทีเกิดนะครับ นอกจากระยะเวลาบอสแล้วนะครับ รายละเอียดที่เราต้องรู้ก็คือเรื่อง skill บอสแล้วก็ item drop นะครับมันก็จะ มีข้อมูลให้ในสมุดบอสที่เราผ่านภารกิจทำ quest มานะครับ สิ่งที่สำคัญที่เพื่อนๆซีอยากได้หนึ่งก็คือวัตถุดิบ relic นะครับหรือ relic shard แล้วก็ การ์ดบอสนะครับรวมถึง item ทั่วไปอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความต้องการของเพื่อนๆละกันนะ แต่สิ่งสิ่งสำคัญนะครับนั่นก็คือขนนกสีดำตรงนี้นะครับ ขนนกสีดำ นะ ก็อย่างที่เคยเกริ่นไว้ เมื่อนานมาแล้วนะครับ คือสะสมให้ครบ หก ชิ้นนะครับแล้วก็เอาไปแลกปีกสีดำนะครับ ปีกสีดำก็จะเหมือนกับตัวปีกธนาทอสนะครับ คุณสมบัติเหมือนกันนะเพียงแต่ว่าเปลี่ยนจากขาวเป็นดำเท่านั้นนะครับ ต่อมานะครับสิ่งสำคัญที่เพื่อนๆจะต้องรู้อีก นั่นก็คือตัว ขอเรียกว่าเป็น Special Skill หรือ Skill Map ของ เอ็ม วี พี ละกันนะครับ สำหรับ Special Skill ตรงนี้นะครับมันก็ จะถูกกำหนดมาในวันต่อวันนะครับ วันต่อวันเท่านั้นหนึ่งวันเปลี่ยนที่ หนึ่งวันมันจะเปลี่ยนสาม skill วันต่อไปมันก็จะเปลี่ยนอีกสาม skill ก็สลับหมุนเวียนวันต่อวันนะครับทุกๆสาม skill นะ skill นี้มันก็จะมีผลต่อบอส เอ็ม วี พี ทุกตัวใน Void Realm นะครับนะ เพื่อนๆก็อาจจะต้องไปดูกันนิดนึงนะว่า skill วันเนี้ย มันมันมี skill อะไรพิเศษนะก็แนะนำให้ดูก่อนล่าบอสละกันนะครับ เพราะบางทีเจอ skill โหดๆไปแล้วเนี่ยมันก็ล่าไม่ไหวจริงๆนะ แต่ผมก็เชื่อว่าเพื่อนๆที่เป็นผู้เล่นระดับสูงแล้วก็สุลต่านคง ไม่ไม่ย่อท้อไม่ท้อถอยกับเรื่องแค่นี้นะครับ สำหรับรายรายละเอียดของ Special Skill นะครับก็กดได้ที่ไอคอนปุ่มทางด้านล่างนี้นะครับ มันก็จะมีข้อมูลขึ้นมาให้ทั้งหมดนะเนี่ยนะครับ ลำดับต่อมานะครับนั่นก็คือการปลดล็อกหรือการเรียก เอ วี พี นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าแต่ละตัว มีวิธีการปลดล็อกและเรียกอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะ แนะนำทีละแผนที่แล้วกันนะ เริ่มด้วยแผนที่แรกนะครับตรงนี้นะผมก็จะทยอยไปทั้งหมดนะครับ บอสตัวแรกนะครับตรงนี้ก็จะเป็นจุดของ deck นะครับ การเรียก deck นั้นก็ง่ายๆนะครับแค่เรา โจมตีนะครับ skeleton นะครับ นะ แต่ก็แนะนำวิธีสังเกตนะครับให้ดูเชิงเทียนทางด้านหลังนะ หลัง skeleton มันจะมีเชิงเทียนที่ติดอยู่นะครับหนึ่ง หนึ่งแท่งนะครับสองแท่งสามแท่งสี่แท่งนะครับเราก็ โจมตีตามลำโจมตี skeleton ตามลำดับเชิงเทียนนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะ อ่าอันนี้เชิงเทียนเชิงที่หนึ่งนะครับ ที่ติดอยู่ ต่อไปก็เชิงเทียนเชิงที่สองนะครับเชิงเทียนสองแท่งนะครับ ต่อไปก็สามแท่ง สุดท้ายก็สี่แท่งนะครับ เพียงเท่านี้เองเราก็สามารถเรียกเด็กออกมาตีออกมากำจัดได้แล้วนะครับง่ายๆแค่นี้เองนะ ต่อมานะครับการเรียกบอสออกฮีโร่นะครับเราก็กำจัด monster นะครับที่เฝ้าจุดอยู่นะ เมื่อกำจัดหมดแล้วนะครับ ก็ จะเรียกออกฮีโร่ออกมานะครับ ลำดับต่อมานะครับก็จะเป็นการเรียกบอสบาโฟเมตนะครับ บอสบาโฟเมตก็เรียกง่ายๆอีกเช่นกันก็แค่กำจัด Dark Priest นะครับตรงจุดเกิดทั้งหมด เมื่อกำจัดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเรียกบาโฟเมตออกมานะครับ บอสตัวใหม่ล่าสุดนะครับตัวนี้ก็ เอ่อให้ดูไว้ก่อนละกันนะครับเพราะว่าบอสตัวนี้ อาจจะ ยังไม่มาใน patch ของ Sea Server นะครับ สำหรับ Void Realm นะ คาดว่าน่าจะมาพร้อมธนาทอสนะครับ แต่ก็ดูวิธีการปลดล็อกไว้ก่อนละกันนะครับวิธีการปลดล็อกบอสตัวนี้ก็ง่ายๆนะครับแค่กำจัดตัว monster นะครับ เนี่ยตัวที่ว่างๆอยู่นะครับ อ่า เราก็ดูตัวว่างเป็นหลักนะครับแล้วก็กำจัดมัน เมื่อกำจัด monster เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะทำการเรียกบอสออกมานะครับ นี่ออกมาแล้วนะ ตอนนี้เราอยู่ จุดบอส Archangel นะครับ วิธีการเรียก Archangel นะครับเราจะต้องฮิวทหารนี้นะครับ ให้มีเลือด เพียงพอในการสู้กับ monster ที่จะเกิดมาหลังจากนี้นะครับ ถ้าทหารตายเราก็ต้องฮิวใหม่นะครับถ้าทหารตายเราก็ต้องฮิวใหม่วกกลับวกไปวนมาอย่างนี้นะครับ เราต้องพยายามช่วยให้ทหารไม่ตายนะครับ ก็เตรียมปาร์ตี้ กันดีๆนะให้เต็มร้อยนะครับ เนี่ยเมื่อผ่านพ้นไปได้แล้วนะครับเราก็ จะเรียก Archangel ออกมาได้นะครับ บอส หมาตัวสุดท้ายนะครับของแผนที่นี้นะครับ การเรียกบอสหมานะครับก็วิธีการก็ง่ายๆนะครับให้ดู เชิงเทียนที่ติดอยู่ข้างล่างเอ้ยข้างหลังนะครับข้างหลัง monster น้องหมานะครับ เราก็ทำการโจมตี monster น้องหมานะครับ เฉพาะตัวที่มีเชิงเทียนติดอยู่นะครับ เมื่อโจมตี monster น้องหมาหมดแล้วนะครับ เราก็จะสามารถเรียก บอสแกมมาออกมาได้นะครับ เพียงเท่านี้เองนะครับง่ายๆ แผนที่ต่อมานะครับก็จะมี จุดบอสอยู่ห้าตัวห้าจุดนะครับเดี๋ยวเราไป ดูทีละตัวกันละกันนะครับ จุดแรกนะครับก็จะเป็นจุดของบอสคาโฮหรือบอสไฟนั่นเองนะครับ วิธีการปลดล็อกนะครับก็ให้ดูเชิงเทียนด้านท้าย monster ที่ติดอยู่นะครับ ก็เหมือนเดิมนะโจมตี monster นะครับตามแท่งเทียนที่ติดอยู่นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ อ่ะอันนี้ก็ตัวแรกนะครับตัวที่หนึ่ง ต่อไปตัวที่สอง ตัวที่สาม แล้วก็ตัวที่สี่นะครับ เมื่อโจมตีหมดแล้วแค่นี้เองครับเราก็สามารถเรียกคาโฮออกมาได้นะครับ จุดต่อมานะครับก็จะเป็นบอสมายานะครับการเรียกบอสมายานั้นเราก็ต้องกำจัด กำจัดวิตาต้านะครับ ลอยตัว เราก็มากำจัดวิตาต้ากัน อ่ะวิตาต้าครบร้อยตัวแล้วนะครับเราก็เรียกมายาออกมาละนะ ต่อมานะครับก็เป็นจุดของโอนดุกหรือโอนบารอนนะครับชื่อไหนก็ถ้าจำผิดก็ขออภัยด้วยละกัน จุดนี้นะครับมันก็จะเป็น จุดที่ยากลำบากอีกอีกจุดหนึ่งนะครับเพราะว่า monster เนี่ยมันมุดนะครับมันซ่อนตัวอยู่เนี่ยนะครับที่เราเห็นเป็นทางเดินอย่างเงี้ย วิธีการนะครับ เราต้องใช้ตัวเวท skill เอ โอ อี อย่างเดียวนะครับ ไม่สามารถใช้ skill ไซส์ได้นะ เพราะผมเคยใช้ไซส์แล้วนะ ก็ขุดมันไม่ขึ้นนะครับ ก็ให้เราสวิตช์ นะครับอาชีพที่มี เอ โอ อี skill นะครับผมสวิตช์เป็นโซลิงเกอร์มาละกันนะ สวิตช์แล้วเราก็ใช้ เอ โอ อี ในการโจมตีนะครับเนี่ยมันก็ จะเห็นเลือดละนะ อ่ะแค่นี้เราก็เรียกโอนดุกหรือโอนบารอนได้แล้วนะครับ ถ้าอยากจะใช้อาชีพอื่นจะเอ่อกำจัดบอสก็สวิตช์ได้นะครับ เนี่ยเพียงเท่านี้เองนะครับในการเรียกบอสนะ จุดต่อมานะครับก็เป็นบอสเมืองเอ็กเลดนะครับที่เป็นตัวพินนะครับ เราก็มาเรียกบอสกันนะวิธีการก็กำจัด monster นะครับ เมื่อกำจัด monster ตายหมดแล้วนะครับก็จะเรียกบอส เอ่อเอ็กเลดที่เป็นตัวพินออกมานะครับ เหลืออีกตัว อ่ะกำจัดเรียบร้อยแล้วนะครับ บอสก็ออกมาละ บอสตัวสุดท้ายในแผนที่นี้นะครับก็จะเป็นตัว Bloody Murderer นะครับ วิธีการปลดล็อกก็เหมือนกับที่เคยทำ กับบอส Archangelic นะครับ นั่นก็คือต้องฮิวทหารนะครับ อันนี้ก็จะต้องฮิวทหารให้เต็มนะครับ อืมแล้วก็จะมี monster ออกมานะอย่าให้ทหารตายอีกเช่นกันนะครับ เมื่อกำจัด monster หมดแล้วนะครับ บอส บัดดี้ก็จะออกมานะครับ สำหรับแผนที่สุดท้ายนั้นนะครับก็จะมีบอสอยู่ห้าตัวนะครับเดี๋ยวเราไปดูทีละตัวนะ เริ่มต้นจากบอส Seed of วาย จี จี นะครับวิธีการก็ง่ายๆเหมือนเดิมนะครับดู ไฟที่ติดเทียนอยู่นะครับนับ หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับก็โจมตี monster ตามจำนวนเทียนที่ติดอยู่นะครับก็คือเริ่มจากหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ เมื่อกำจัด monster หมดเรียบร้อยแล้วนะครับตัวบอส Seed of วาย จี จี ก็จะออกมาให้เรากำจัดนะครับ จุดบอสต่อมานะครับก็จะเป็นจุดของบอสพีโอนินะครับ วิธีการเรียกบอสพีโอนิก็ต้องกำจัด Orc Skeleton นะครับให้ครบหนึ่งร้อยตัว เมื่อเรากำจัด Orc Skeleton ครบร้อยตัวแล้วนะครับบอสพีโอนิก็จะโผล่มานะครับ จุดบอสต่อมานะครับนั่นก็คือตัว บอส Lord of Death นั่นเองนะครับวิธีการก็ กำจัด monster ที่เฝ้าจุดอยู่นะครับ แต่ก็บอกว่า monster จุดนี้ค่อนข้างโหดนิดหนึ่งนะครับ กำจัด monster ที่เฝ้าอยู่นะครับเมื่อกำจัดมันตายแล้วบอส Lord of Death ก็จะโผล่มานะครับ นี่ จุดต่อมานะครับก็เป็นจุดของบอสกลางนะครับ วิธีการก็ต้องใช้ อาชีพที่มี skill เอ่อ เอ โอ อี นะครับ เราก็สวิตช์ สวิตช์แล้วก็ใช้ skill โจมตี monster นะครับ เมื่อ monster ตายแล้วนะครับบอสกลางก็จะโผล่ขึ้นมานะครับ จุดสุดท้ายนะครับสำหรับจุด dropper นะครับ ก็จะเป็นแหล่งรวมของสุลต่านนะครับ คอยให้ ผู้พลาดนะครับ คนที่พลาดทำการเรียก dropper ออกมานะ แล้วก็ จะ รอกำจัดบอสที่เปิดออกมานะครับ มาดูวิธีการเรียกบอสบ้างดีกว่านะครับ การเรียกบอส dropper นั้นนะครับก็ดูเชิงเทียนข้างหลัง monster นะครับ ก็ดูเทียนที่ติดอยู่นะหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับก็กำจัด monster ตามลำดับนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะ อ่ะตัวสุดท้ายแล้วก็จะให้ดูนะครับว่าเขากำจัด dropper กันยังไงอ่ะเกิดละ เนี่ยก็คือเปิดเปิด auto attack ไว้นะครับ พอใครเรียกบอสก็ลุมสกรรมกันแบบเนี้ย อ่ะเนี่ยนะครับก็ เป็นกฎกติกาเล็กๆน้อยๆใน Void Realm ที่เพื่อนๆต้องทราบกันนะครับ ถ้าเห็นคนลอยแบบเนี้ย นะ ก็เอาเหอะมาลุมสกรรมแน่นอนนะครับ ก็ได้แนะนำนะครับรวมถึงวิธีการเล่นนะครับวิธีการเลือกบอสนะครับ ใน แผนที่ เอ็ม วี พี ใหม่แล้วนะครับหรือ Void Realm นั่นเองนะ ก็ถ้าหากมีอะไรสงสัยยังไงนะครับ ก็สามารถมาพูดคุยสอบถามได้นะครับ หวังว่าข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะครับก็จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับเพื่อให้ทุกคนได้สนุกกับ Void Realm กันได้เต็มที่นะครับ อ่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณในการติดตามรับชมนะครับและกลับมาพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับสวัสดีครับ